baibua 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 ใบบัวมาอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ยามเช้าอารมณ์ดีก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่งเสียงแป้นๆ เลย โอ้ย ฟาดงวงฟาดงาใส่ใครเนี่ย ทานยาวิตามินซีไปแล้วค่ะ ร้องลั่นเลยนะ เปล่งเสียงแต่เช้าเลย สาวน้อย 900 โล นกแก้วนกขุนทอง ร้องแต่เช้าเลยนะ ดูแม่เตยค่ะ ถูใหญ่ วันนี้ก็จะได้ไปตัดต้นกล้วยมาให้ลูกๆ นะคะ เป็นอาหารเสริม อยู่กับพี่ตังเด้อ ใบบัวอยู่กับพี่ตังเด้อ ห้ามดื้อนะ เดี๋ยวแม่ไปตัดต้นกล้วยมาให้นะ ห้ามดื้อเด้อ แม่จ๋าไปตัดต้นกล้วยมาให้หนู กินต้นกล้วยไหม กินไหม เดี๋ยวแม่จ๋าไปตัดมาให้เด้อ ห้ามดื้อเด้อ เข้าใจตรงกันว่าห้ามดื้อ ห้ามงอแงให้แม่เตยด้วยนะ เข้าใจบ่ โอเคนะ <laughs> โอเค เข้าใจตรงกันนะลูก เดี๋ยวแม่จะไปถึงแคนดงเลยนะคะ วันนี้ไปตัดต้นกล้วยมาให้ลูกๆ กันค่ะ ห้ามดื้อห้ามซน อยู่กับพี่ตังรอแม่เด้อ ว่าไงลูก ว่าไงคะ ก่อน อยู่กับพี่ตังนะ นะ อยู่กับพี่ตัง ห้ามดื้อห้ามซนนะ โอเคไหม เดี๋ยวแม่จ๋าจะไปตัดต้นกล้วยมาให้หนูจ๋าวันนี้ เดี๋ยวแม่ให้รางวัลก่อน สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านหน่อยลูก สวัสดีค่ะ รางวัลของหนูคือปีโป้ค่ะคุณแม่ ทานวันละนิดจิตแจ่มใส ถ้าทานเยอะไปจะเป็นอะไรลูก ทานเยอะไปเป็นอะไรบอกแม่ๆ ก่อน เป็นอะไรคะ ทานเยอะไปเป็นอะไร เป็นเบาหวาน น้องใบบัวก็รู้ว่าเป็นเบาหวานเหมือนกันเนาะ เออ เพราะว่าหนูทานเยอะเนี่ย มันจะเป็นเบาหวานในเด็กเลยนะ น้องใบบัว 900 โลได้อยู่ แม่จ๋าดูจากลักษณะแล้ว ห้ามทานเยอะ เข้าใจบ่ ทานแค่ให้รู้ว่ามันหวาน ไม่ใช่ว่าทานเยอะขนาดไหนเลย พอหรือยัง พอยัง พอยัง เอาอีกสักอันหนึ่งเหรอ ขออีกสักอันได้ไหมแม่ อ่ะ ขอบคุณค่ะสวยๆ ก่อน อ่ะ ขอบคุณค่ะ ไหนเขาไขว้ขายังไง ทำให้คุณแม่ดูหน่อยไหน ไหนขาไขว้สวยๆ ไหนขาไขว้เขาทำไงขาไขว้ ขาไขว้ด้วยลูก ขาไขว้ โอ้ยนะคะแม่ๆ วันนี้เธอหมดไปหลายอันแล้วนะลูก หลังจากที่กินวิตามินซีก็อ้อนกินปีโป้ แล้วก็ทุกเช้าแม่ควานก็จะมีข้าวสวย ข้าวสุกนะคะ ที่เป็นข้าวเย็นเนาะ บางทีใบบัวก็ขอกิน ตื่นมาแล้วก็หุงข้าว เดี๋ยววันนี้หนูต้องได้อยู่กับพี่สตังค์ แม่จะไปตัดต้นกล้วยนะ ห้ามดื้อนะคะ เออ สัญญากันแล้วนะ สัญญากันแล้วนะ เห็นไหมแม่เตยบอกว่าใบบัวมันดื้อ มันชอบบังคับเนี่ย ใช่ไหมแม่เตย ลูกเธอดื้อไหมใบเตย ใบเตย ลูกเธอดื้อหรือเปล่า ใบบัวดื้อไหม ใบบัวดื้อไหมคะ ฮะ เด็กอ้วน เด็กอ้วนเนี่ยดื้อไหม เมื่อวานนี้ก็ไปดึงสายยางแม่มาเล่น เกือบเอาไม่ทัน เกือบก๊อกเกือบพังอีก อ้วนบอกไม่ดื้อ หนูแค่ซุกซนนิดหน่อยเอง ใช่ไหมลูก เด็กดื้อคือเด็กฉลาดใช่ไหมคะ พอแล้วลูก หมดเยอะแล้ว ห้าหกอันแล้วพอแล้ว เดี๋ยวค่อยกินตอนเย็นอีกเนาะ ดูแววตา เดี๋ยวทักทายคุณพ่อคุณแม่ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ Good morning ขอให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอเค โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไป เดี๋ยวแม่จะไปทำงานแล้วเด้อ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ baibua baitoi ด้วยนะคะ อ่ะ บอกฝากคุยกับแม่ๆ ก่อนเร็ว ฝากกับแม่ๆ ก่อนเร็ว กดไลค์กดแชร์ให้ baibua ด้วยค่ะ เร็วๆ คนเก่งเร็ว กดไลค์กดแชร์ให้ baibua ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอเสียงหน่อยลูก ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมหนูนะคะ ขอบคุณค่ะก่อน Thank you. Thank you so much. Thank you. โอเค บ๊ายบายค่ะ.